ไว้เลยนะแต่ถ้าใครที่ฟังอาจารย์พูดแล้วรับไม่ได้ยังไงคุณก็ไม่ได้เป็นใช่หรือใช่ เพราะคุณต่อต้านพอคุณต่อต้านเพราะคุณจะไม่ทำตามใช่หรือใช่ ผมบอกเลยว่าน่าสงสารเสียดายคนที่ไม่ได้มาเนาะเสียดายแทนนะบางคนก็มีข้ออ้างบางอย่างบางคนก็ชวนคนมาได้เยอะแต่เขาไม่มาไม่เป็นไรเนาะ ให้เขาเป็นเหมือนกับบางท่านที่บอกว่าถ้ารู้งี้มาตั้งแต่วันนั้นแล้วใช่หรือใช่
ใช่
มีหลายคนนะที่พูดคำว่ารู้งี้แล้วนะโดยเฉพาะอย่างที่จะไม่เอ่ยชื่อนะจริงๆพลาดเกินไปแล้วหลายหลายหลายล้านเลยจะบอกว่าหลายล้าน อาจารย์เองเนี่ยเป็นคนที่มาจากมนุษย์เครือข่ายของพวกเรา เพราะฉะนั้นคำว่ามนุษย์เครือข่ายของพวกเราคือผิดหวังมาก่อนหน้านี้ใช่หรือใช่
ใช่
เราอยากสำเร็จใช่ไหม
ครับ
แล้วเราก็อยากให้คนของเราสำเร็จด้วยใช่หรือเปล่า อาจารย์ถึงเขียนแผนตรงนี้ขึ้นมา พวกเรารู้ไหมอาจารย์ถึงเขียนแผนตรงนี้มีทั้งแผนเครือข่ายมีทั้งแผนลงทุนมีทั้งในส่วนของการ support ที่พวกเราฟังไปเมื่อกี้ใช่ไหมบางคนก็อาจจะฟังครั้งแรกอาจจะไม่เข้าใจเท่าไหร่อาจารย์พูดเสมอนะว่าฟังครั้งแรกอาจจะไม่เข้าใจเท่าไหร่แต่ให้พวกเรารู้เลย ว่าพวกเรามีช่องทางรอดเราจะทำเองก็ได้ให้ทำความเข้าใจให้ได้ อาจารย์ตอนที่รู้จักกับแพลตฟอร์มแบบนี้นะครับอาจารย์นอนป่วยอยู่ที่บ้านจริงๆว่าพักฟื้นอยู่ที่บ้าน ก็ไปเจอแพลตฟอร์มลักษณะประมาณนี้ อาจารย์ทำเมื่อกี้เขาก็บอกว่าใช้เวลาประมาณ10 เดือนอาจารย์ได้มาประมาณ21 ล้าน นะครับได้มาประมาณ21 ล้านแต่สิ่งหนึ่งที่มันสำคัญที่สุดเลยเนี่ยในเรื่องของการทำธุรกิจพวกเราเชื่อไหมครับว่าไอการที่เรามีรายได้ไม่ยากแต่การที่เราจะรักษานะรายได้ที่เรามีอยู่ให้มันคงที่ดีกว่าใช่หรือไม่ใช่
ใช่
เพราะฉะนั้นพอมีโอกาสอาจารย์บอกว่าพอมีโอกาสได้สร้างของตัวเอง อาจารย์ก็เลยเก็บจุดอ่อนทุกอย่างเลยในส่วนของแพลตฟอร์มที่อาจารย์ศึกษามาจากต่างประเทศตัดออกเลย ไอ้ส่วนที่มันเยอะเกินไปมันไม่จำเป็นตัดออกดีหรือไม่ดี แต่ไอ้ส่วนที่มันสำคัญเช่นวันนี้เราจะสามารถรักษาองค์กรของเราไว้ได้เนี่ยทำยังไงให้มันประสบความสำเร็จอาจารย์ก็สร้างมันขึ้นมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่อาจารย์พูดไปเมื่อกี้ก็คือการที่เราจะสำเร็จไม่ยากแต่การที่เราจะรักษาความสำเร็จให้มันเป็นระยะยาวอันนี้ยาก เพราะฉะนั้นถ้าพวกเรามองเห็นนะว่าทำไมวันนี้นะในเรื่องของระบบของตัวกลาง นะในระบบของตัวกลางถามว่าวันนี้ทำไมถึงยังมีคนมาพูดมาบอกให้กับพวกเราได้ทราบ อาจารย์เป็นคนหนึ่งนะที่ต้องบอกกันว่ามีโอกาสได้เริ่มต้นก่อนพวกเราเท่านั้นเองก็คือเป็นรหัสที่หนึ่งนะเป็นรหัสที่หนึ่ง ทีนี้พอเป็นรหัสที่หนึ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยอาจารย์ถอยหลังมาตรงที่ว่าเอารหัสที่หนึ่งเอามาไว้ในเรื่องของการบริหารจัดการเพื่อเวลาที่พวกเราจัดประชุมอะไรต่างๆเนี่ยมันได้มีตัว support ใช่หรือใช่
ใช่
อุ้ยรายได้เป็นหลักล้านนะครับหลายล้านถ้าเป็นพวกเรายอมเสียสละได้ไหม ได้หรือได้ จริงอ่ะ อาจารย์จะจำไว้เลยนะบอกว่าเราเสียสละได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์มองถึงเรื่องของมันเป็นสิ่งนิรันดร์มันเป็นเรื่องของการที่มันจะมีระยะยาวโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังๆคืออาจารย์มีที่ปรึกษาก็คือท่านที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ต้องปรบมือให้ท่านด้วย อาจารย์วางระบบไว้ให้ จนถึงว่าถ้าเกิดอาจารย์ไม่ได้อยู่ระบบมันยังคงเดิน แต่ถามว่าที่พวกเราเคยไปเจอแพลตฟอร์มต่างๆที่แม้กระทั่งที่หลายๆคนไม่ได้เข้ามาฟังเขาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันก็หลอกมึงเขาได้มาฟังแบบที่อาจารย์พูดวันนี้ไหม เขาเคยวางระบบให้กับเราไหมว่าถึงแม้ผมไม่อยู่ระบบมันยังจะคงเดินไปอย่างเป็นนิรันดร์ นั่นคือในระบบของการที่เรามีสโมสรที่จะรองรับในเรื่องของการจัดทำ marketing ต่างๆทั่วประเทศเนี่ยอันนี้แสดงว่ามันเป็นการรองรับการเจริญเติบโตของพวกเราใช่หรือใช่ มันเป็นการเจริญเติบโตไม่ใช่คุณเอาเงินมันลงลงลงแล้วคุณจะได้เท่านั้นจะได้เท่านั้นถามว่ามันจะโตไปถึงเมื่อไหร่ เมื่อกี้อาจารย์นั่งฟังอยู่ข้างหลังคุณพี่ได้เลยก็พูดเรื่องของความจริงเลยนะ คือลงทุนไปเสร็จปุ๊บไม่กี่วันระบบนั้นมันปิดไปพวกเราเคยเจอใช่หรือใช่
ใช่
อันนั้นคือสิ่งที่เราไม่ได้ศึกษาอย่างถ่องแท้เราเลยไม่รู้ วันนี้อาจารย์ได้ทำระบบเขาเรียกว่ามันเป็นระบบของmoney management ก็คือเรื่องของการจัดการเรื่องการเงินซึ่งจริงๆเรารู้อยู่แล้วเรื่องของระบบการจัดการเงินเรารู้ว่าเวลาเรารับรายได้ปุ๊บเราเอาไปใช้ส่วนหนึ่งเรารู้ใช่ไหม
ครับ
เราเก็บส่วนหนึ่งเรารู้ใช่ไหมแล้วเราเอาไปลงทุนต่อส่วนหนึ่งเรารู้ใช่หรือใช่
ใช่
ตอบมาครับว่าพวกเรารู้แล้วทำไมพวกเราถึงยังเป็นหนี้ครับ ทำไมพวกเรายังเป็นหนี้ เพราะเรารู้แต่เราไม่สามารถปฏิบัติได้ใช่หรือใช่
ไม่มี ใช่
ก็วันนี้ระบบของ TBI นี่ไงที่ผมทำให้มันเป็นระบบบังคับนะฮะท่านเห็นไหมครับว่าวันนี้รูปถ่ายที่ผมได้มาเนี่ยตรงนี้นะโค้ชจอนทำให้ รางวัลตรงนี้นะ มันได้รับมาเนี่ยสมศักดิ์ศรีนะเป็นรางวัลในเรื่องของผู้เชี่ยวชาญศาสตร์เฉพาะทางดีเด่นอันนี้ผมได้รับมา พร้อมๆกับท่านประธานสโมสรก็คือรางวัลนักธุรกิจดีเด่น นั่นแสดงว่ามันเป็นเครื่องการันตีให้กับพวกเราและบางคนบอกว่าไปฟัง TBI มีแชร์ลูกโซ่เคยได้ยินไหม
ครับ
ไปฟังมันเป็นมันนี่เกมพวกเราเคยได้ยินไหม
เฮ้ย
แล้วถามว่าสิ่งเหล่านี้มันจะได้มาไหมถ้ามันเป็นแบบที่คนอื่นเขาพูด จริงหรือจริง
จริง
เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เรารู้เลยว่าไอ้ช่วงที่เราอยู่ที่นี่เนี่ยที่เราเข้ามาน่ะเราเสียเวลากันเข้ามาครึ่งวันใช่หรือใช่ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เนี่ยมันจะต้องสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้ ใช่ไหมครับเพราะเราทุกคนต้องการจะเปลี่ยนแปลงชีวิตใช่หรือไม่ใช่
ใช่
วันนี้พวกเราต้องการรายได้กันหลักหมื่นไหมครับ ต่อวันต้องการหลักแสนต่อวันไหมครับ
ครับ
ที่นี่เขาสร้างได้แล้วนะผมบอกให้ที่นี่เขาสร้างกันได้แล้วแล้วมีหลายหลายท่านในนี้ที่ได้แล้วโดยเฉพาะนั่งข้างหลังก็ผมเห็นวันนั้นก็ได้หลักแสนใช่ไหมพี่น้ำเห็นไหมวันนั้นวันเดียวรับไป130,000ปรบมือให้ท่านเลย แต่ถามว่าสิ่งที่เราเข้าใจเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พวกเราเวลาที่เราทำพวกเราต้องรู้จักระยะเวลาเงื่อนของเวลามันด้วยพวกเรารับได้ไหม ไม่ใช่มาถึงวันนี้2 วัน 3 วัน3เมื่อไหร่ฉันได้ตังค์เอา ก็มันเป็นเรื่องของระบบที่เราสร้างขึ้นมาให้มันเป็นคิวให้กับพวกเราใช่หรือใช่ อาจารย์เคยถามคนคนหนึ่งนะว่าสมมุติว่าคุณซื้อหวยเนี่ยนะครับไปหลังจากนี้อีก150งวดแล้วคุณจะถูกรางวัลที่1คุณซื้อไหม
ซื้อ
แล้วถามว่ามันจะถูกไหม ไม่รู้แต่อันนี้เรารู้ใช่ไหมพอถึงคนนี้สมมติคนนี้คุณเอ๋ได้รับละแสดงว่าถ้าเราลงต่อคุณเอ๋อีกรอบหนึ่งต้องเป็นใคร
เรา
เรารู้อยู่แก่ใจ แต่ทีนี้พอเรารู้อยู่แก่ใจปุ๊บหลายๆคนพอเราพูดไปถึงเรื่องตรงนี้ปุ๊บมันเป็นเรื่องของระบบการจัดการเรื่องการเงินอันนี้ไม่ใช่ธรรมดานะอาจารย์บอกให้ แต่การที่บอกว่าระบบมันจัดการให้เราเนี่ยจากเงินเนี่ยที่การลงทุนเราอาจารย์พูดถึงตัวเล็กก็ได้ไม่ต้องพูดถึงตัวใหญ่อยู่มันเวอร์ไปตัวใหญ่คือรอบหนึ่งเราได้เท่าไหร่ 190,000ตัวเล็กใหญ่โอเครอบที่สองคุณได้390,000ดูเวอร์ไปเอาอันเล็กก็ได้อันเล็กรอบที่หนึ่งเราได้ประมาณ14,000ใช่ไหม รอบสองเราได้เท่าไหร่28,000รอบสามได้เท่าไหร่ ถ้ามันได้แบบนี้ทุกรอบมีโอกาสรวยไหม ทำไมอาจารย์ถึงกล้าพูดว่าอาจารย์สามารถที่จะสร้างตึกที่แคมป์สนได้นะมูลค่าหลักพันล้านเป็นไปได้ครับ ถ้าเราใครมีเครื่องคิดเลขไหมครับอาจารย์ขอเวลาอีกนิดหนึ่งใครมีเครื่องคิดเลขไหมเอาโอเคยกมือนะตอนนี้นะฮะรหัสของไฮบริดอาจารย์แจ้งว่าเราทราบเลยประมาณ700ตัวปรบมือให้ระบบด้วยครับ พวกเรารู้ไหมไฮบริดคืออะไร ไฮบริดคือพลักที่พวกเราซื้อกันมานั่นแหละแต่ไฮบริดมันแตกต่างจากพวกเราคือไฮบริดเวลามันมีรายได้ปุ๊บมันเอาไปทำอะไร มันม้วนอย่างเดียวแล้วเวลามันม้วนมันไปต่อใคร มันก็ต่อเรานี่แหละมันสำคัญว่าเรามีพระกี่ตัวใช่ไหม สมมติตอนนี้มันมีอยู่700ตัว แล้วไฮบริดมันก็รับต่อรอบต่อเม็ดเท่ากับเราคือ400เหรียญใช่ไหม700เนี่ยคูณ400มันจะได้เท่าไหร่ในรอบที่หนึ่ง เรามาคูณกันก่อน
280,000
เท่าไหร่นะ
200,000
280,000สมมติหารด้วย125เพราะมันจะเอากลับไปม้วนได้อีกเท่าไหร่
2,240
2,140เมื่อกี้เนี่ยมี 700ตัวมันจะเบิ้ลขึ้นเป็น2ใช่ไหม
202
มันจะเบิ้ลขึ้นเป็น2ก็คือ 1,400 บวกกับเมื่อกี้เท่าไหร่
4
2,000 เท่าไหร่
3,640
3,640 รวมที่เกิดใหม่แล้วใช่ไหม
ใช่
โอเคเราจะได้รู้ว่าอนุมานของมันคือการแตกตัวเท่ากับ1แตกเท่าไหร่
5
โอเคให้คิดง่ายทีนี้คูณ5เข้าไปในรอบที่2
18,200
อันนี้ 18,200 นะที่มันแตกตัวมาในรอบที่2ถูกต้องไหม โอเครอบที่3คูณอีก5ครับ
91,000
อันนี้รอบ3นะที่รักทุกคน ทีนี้รอบ4อาจารย์ขอ4รอบ
450,000
455,000 ตัวไฮบริดหรือตัว auto run ที่จะไปต่อใครบ้างครับ ต่อพวกเราใช่ไหม ทีนี้เรามาพูดถึงว่าถ้าเกิดว่าวันนั้นยังไม่ไปต่อนะเรามีรายได้กันละอ้าวสมมติผมจะเอาตัวนี้เพื่อที่จะเอาไปสร้างสำนักงานทั่วประเทศเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าแค่แคมป์สนนะผมจะสร้างทั้งประเทศเลยทุกจังหวัดด้วยเพื่ออะไรเพื่อให้พวกเราเนี่ยไปนั่งประชุมกันใช่ไหมเป็นห้องแอร์เย็นๆใช่ไหมมีกาแฟกินใช่ไหมฟรีๆอันนี้ผมสร้างได้เมื่อกี้กี่ตัวนะพี่
400,000
450,000พี่คูณ400 เหรียญนี่
450,000คูณ400 เหรียญ180 182 ล้าน
อันนี้คือ S นะครับพี่คูณ33 บาทครับ พี่ลองดูนี่ได้กี่พันกี่หมื่นล้าน
6,000 ล้าน
6,000 ล้านอันนี้คือคำถามนะที่รักทุกคน 6,000 ล้านเนี่ยสร้างอาคารที่จะอยู่บนแคมป์สน 1,000 ล้านได้ไหม
ได้
แล้วจะมีสำนักงานของพวกเราทั่วประเทศทุกจังหวัดได้ไหม
ได้
พวกเราต้องจ่ายตังค์ไหม
ไม่ต้อง
อันนี้คือพวกเราต้องไปช่วยกันบอกต่อใช่หรือใช่
ใช่
อันนี้มันเป็นทรัพย์สินของพวกเราทุกคนไม่ใช่เป็นทรัพย์สินของอาจารย์แล้วถามว่าอาจารย์จะเป็นมีรายได้จากอะไรอาจารย์ก็มีพลัดอยู่ในนั้นเหมือนกัน เฮ้ยนายเป็นตัวรหัสเราไม่จำเป็นต้องไปแต่งเลยแต่เรามีสโมสรคอยควบคุมไงใช่หรือเปล่าแล้วเวลาที่จะจัดประชุมจะแบ่งจ่ายอะไรต่างๆแล้วเราคิดดูครับว่าอนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยู่กันสัก5 ปีเนี่ยเงินกองกลางมีอยู่สักประมาณสักแสนล้านสมมติเราอยู่กันแค่นี้นะสมมตินะเรามาหารกันคนละ 1% โอเคไหม
โอเค
เอาหรือเอา ถ้าไม่เอาจะเอาไปให้ใครกันจะไปบริจาคมูลนิธิหรอถ้าไม่ใช่พวกเดียวกันใช่ไหมเราก็ให้พวกเดียวกันที่ร่วมต่อสู้มาด้วยกันเราไม่ใช่เป็นบริษัท เพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกว่าวันนี้ถ้าอาจารย์รวยอยู่คนเดียวนะครับทุกคนจนหมดเลยจะอยู่ได้ไงอ่ะใช่หรือเปล่า
ใช่
ใช่ไม่ได้เพราะฉะนั้นทุกคนต้องรวยด้วยกันไหม เพราะฉะนั้น
ใช่
TBI อาจารย์ถึงพูดว่า TBI เนี่ยมันเป็นเรื่องจริงนะมันไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันและสิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยมันเป็นสมการของตัวเลขซึ่งมันเป็นความจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องจำเป็นต้องทนรอใช่ไหมจำเป็นต้องช่วยกันบอกใช่ไหมเพราะถ้าสมมติ TBI โตใครโต
เรา
TBI โตเราโตด้วย นี่ไงอาจารย์บอกว่าน่าสงสารคนที่ไม่ได้มาเลยพอเขาไม่ได้มาเขาไม่ได้มีโอกาสได้เจอแบบนี้แล้วเขาก็จะฝันว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกรอรอบหน้า CEO มาค่อยไปรอบหน้าปีไหนไม่รู้ ท่านไม่รู้หรอครับว่า CEO นี่คิวทองนะใช่หรือใช่
ใช่
คิวทองมากเลยอ่ะแล้วบางทีอยากจะมาไม่ขี้เกียจอยากจะมาอย่างนี้ใช่หรือเปล่าเพราะทุกวันเนี่ยอาจารย์ชอบจะคุยกับต้นไม้แล้วนะ พวกเราเนี่ยลืมนะอาจารย์ชอบคุยกับต้นไม้แล้วนะเพราะมีความสุขไงวันๆไม่ต้องทำอะไรแต่บางคนที่เข้ามาไม่ศึกษาเนี่ยโอ้โหหน้าจอเป็นร่องเหรอพวกเรายอดรู้จักไหม ลงอยู่2ท่าน รูปหน้าจอมันเป็น10 รอบ ใช่หรือใช่ มันจะไม่มีความสุขอะไรอ่ะแต่อาจารย์ในสายงานโคจรอย่างเงี้ยนะฮะสมมติอันนี้มันเป็นแถวของท่านอาจารย์แป๊บอาจารย์ก็ลงใช่ป่ะ อีกวันสองวันอาจารย์ก็ลงเรื่อยๆจนสุดแถวเนี่ยอาจารย์ถึงมีบ่อยไงแล้วผู้นำหลายๆคนเขาถึงมีบ่อยเขาเรียกว่าต้องมีเทคนิคในเรื่องของการที่เราจะต้องลงแล้วเราจะได้มีความสุขกับการที่เรามีรายได้ทีนี้พอเรามีรายได้ครบแสดงว่าเราแบ่งปันได้ใช่หรือไม่ใช่
ใช่
การแบ่งปันคือการม้วนแบ่งปันไหม เพราะเราต้องเอาตังค์ไปให้คนอื่นป่ะ4 คนที่ยืนรอใช่ไหมแล้วเขาได้ตังค์เราไปปุ๊บเขามีความสุขไหมมีความสุขเข้าไปใช้ส่วนหนึ่งแล้วเขามาม้วนส่วนหนึ่งมีความสุขกันในองค์กรไหม วันนี้ครับมันจะเป็นสยามเมืองยิ้มนะฮะในเรื่องของ TBI อาจารย์บอกเลยครับว่าจะไม่มีใครที่ไม่ประสบความสำเร็จใน TBI ถ้าคนคนนั้นทำครบทุกอย่าง TBI มีทั้งเครือข่าย TBI มีทั้ง auto run TBI มีทั้งตัว support ใช่ไหมเรามีทั้งในเรื่องของการช่วยเหลือและแบ่งปันนั่นก็คือ TBI Loan เห็นไหม เราก็ลงทุนกับ TBI เท่าไหร่นะ125 312ระวังมันหลอก แต่เวลามันให้ยืมมันให้ยืมเท่าไหร่ มันให้ยืมตั้ง500เลยนะแสดงว่าใครคนจะเขาเรียกว่าใครคนจะมีความเสี่ยงมากกว่ากัน คนให้ยืมใช่ไหมเพราะฉะนั้นอยู่ใน TBI ไม่ต้องกลัวครับขออย่างเดียวอ่ะไม่ต้องอะไรมากขอพยายามที่มันศึกษาให้มันเข้าใจอย่างที่อาจารย์เข้าใจเหมือนหลายๆคนที่เป็นผู้นำเข้าใจแล้วท่านจะรู้เลยครับว่า TBI เนี่ยคือขุมทรัพย์ ที่สมบูรณ์ที่สุดในยุคปัจจุบันเพราะมันเกิดจากคนที่เป็นมนุษย์เครือข่ายที่มีจิตใจอยากจะให้คนที่เป็นเครือข่ายด้วยกันประสบความสำเร็จ มันไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันอีกต่อไป ไม่นานวันพวกเราจะได้ในทุกๆสิ่ง TBI สร้างสรรค์ฝันของท่านให้เป็นจริง ขอเพียงสิ่งหนึ่งคือ3คำครับ ลงมือทำครับประสบความสำเร็จด้วยกันขอบคุณมากครับสวัสดีครับ